สวัสดีครับ มาเบิ่งวันสุดท้ายครับ มื้อสุดท้าย ที่ใส่อเมเจอร์ชุดเก่า นี่นะครับ คำผุนร่วมมิตรนะครับ มื้อสุดท้ายละ หลังจากที่กำศึกหนักมา ชุดนี้ครับ ชุดนี้นะครับ อเมเจอร์ของเฮียส่ง เขาใส่มาอยู่ประมาณ โอ้ ทนนี่เลยตู้เราเนี่ย ใส่อยู่ประมาณ 5 ปีได้ครับ ตู้ชุดนี้ครับ 5 ถึง 6 ปี ประมาณ 5 ถึง 6 ปีครับ เสียงเบส 24 ใบ กลาง 12 ครับ มื้อนี้มื้อสุดท้าย มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ สิเปลี่ยนถ่าย มื้อนี้มื้อสุดท้ายสิเปลี่ยนถ่ายชุดนี้ครับ ชุดนี้เขาใส่มาอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 ปีนะครับ สภาพยังโอเค ยังแจ๋วอยู่ครับ เสียงกระแทกตับสายจ้วด มื้อนี้เขาเดี๋ยวตู้ไปส่งมอบลูกค้าครับ ตู้ชุดนี้มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว ซื้อเรียบร้อยแล้ว มาฟังหน้างาน โอ้ มากหลายนะครับ โอ้ ใส่มากำศึกหนักมากคักคือกันครับ 5 ปี 6 ปีมาเนี่ย ชุดเนี่ย ถืกใจกระเทยครับ ถืกใจสายจ้วดครับ แฟนๆ คำผุนก็คงสิฮู้ดีว่า ตู้ชุดนี้เป็นจั่งใด กระแทกเป็นจั่งใด หลังจากที่เขาเอาไปส่งมอบลูกค้ามื้อนี้แล้ว ก็ติดตาม คอยติดตามนะครับว่าจะเป็นชุดใดต่อไปครับ แต่ว่ารายละเอียดก็สิส่ำเก่าแล้วครับ <coughs> เบส 24 ใบ กลาง 12 กลางแหลม 12 ครับ ก็สิใส่คือเก่า ใส่ของอเมเจอร์ ยกชุดคือเก่าครับ แต่ว่าจะเป็นตู้ใหม่ ใหม่ ใหม่ ใหม่หมดทุกใบ ใหม่ทั้งหมดเลยครับ นะครับ ของทีมงานคำผุนร่วมมิตร เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวไปส่งลูกค้า มื้อนี้เดี๋ยวตู้ชุดนี้ไปส่งลูกค้าละ น้องๆ ก็ลงตู้สมัครคอมเมนต์ หลังจากเขาที่โลเอาไปส่งลูกค้า เขาก็สิไปเอาชุดใหม่มาใหม่ ย้ำนะครับ ใหม่หมดทุกใบครับ ใหม่หมดทุกใบ นี่ครับ อำลาวงการแล้ว สำหรับของคำผุนร่วมมิตร ใส่งานมาถึง 5 ถึง 6 ปีแล้วครับ ตู้ชุดนี้ นี่ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งครับว่า ได้ชุดใหม่มาแล้วจะเป็นจั่งใด ขอบคุณครับ